ทานนะ
ปู่กับย่า
นั่งลงเลย นั่งลง
สวัสดีครับ
นั่งลงนั่งลงมา เนี่ย ถอยมา
ปู่กับย่า
เนี่ย
วันนี้
วันนี้
น้องไดมอนด์
น้องไดมอนด์
จะมาเล่านิทาน
จะมาเล่านิทาน
ให้น้องพอใจฟัง
ให้น้องพอใจฟัง
มา
เล่าเลยครับน้องไดมอนด์
ปู่กับย่ามีนามีไร่ปู่ย่าใช้น้ำทำไร่ทำนาน้ำฟ้าใสฉ่ำนำมาสู่รู้ค่า
เอ๊ะ
ย่าปู่
เอ๊ะ
รู้เขาในป่าเขามีเงาไม้ไม้ที่ได้น้ำฟ้าไม้ไผ่ไม้ผาย่าเอามาทำอู่ปู่เอามาทำเสาและทำเล้าไก่ไม่ใช่แม่จะเอาไข่แต่ปู่ย่ามีน้ำใจให้แม่ไก่และปู่อูใบไผ่ ใบไผ่
ทำอะไรทำอะไร
อูใบไผ่ได้ผ้าให้ไก่แจ้ไก่อูและไก่ป่าท่าทีไก่ดีใจต่อมา ไก่มีไข่ ไก่ไก่เก๋ไก่ไก่ขอมีขาได้ขาไก่ขอมีตาได้ตาปู่ย่าไม่รีรอก่อเล้าไก่ให้โตโอ้น้ำใจปู่ย่าคือฟ้าฉ่ำน้ำใสคือไร่นาป่าเขาและเงาไม้จำไว้นะไก่แจ้ไก่อูและไก่ป่า
อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่อง
อีก
โยโย่
ฮะ
โยโย่
อ่า
โยโย่คือลิงวิ่งไปวิ่งมาในป่าแห้งแล้งในแอ่งน้ำลายรุ่งสางฟ้าใสน้ำค้างใบไม้พอได้แรงเท้าโยโย่ได้เขา ป่าเขาที่นี้มีน้ำใสซึ้งให้พึ่งให้ผ่าน้ำใส น้ำใสคือปาก ข้าน้ำใจบัว ในป่าริเพอตะโปตะแกตำแยตำลึงถึงเขาและโย ตำโพน้ำไผ่กิ่งไม้นานา
อะไร อ่ะ เอาเล่าให้จบเล่าให้จบ
น้องจบ
อ่า
เลย
อ่า
น้องจะอ่านได้ไหม
เอาเล่า
เล่า
เรื่องแรกเลยเรื่องแรกพูดดังๆก่อนลูกเล่าเรื่องแรกก่อนพูดดังๆด้วยครับ
เรื่องแรกคือ
นะ
เรื่องเมื่อกี้ไงปู่กับย่าไง พูดดังๆด้วยครับ
เล่าปู่กับย่าใหม่เล่าปู่กับย่าใหม่
ทำไม
เล่าใหม่แล้ว
เล่าใหม่ไม่ดังเลยเมื่อกี้
ให้พี่พอใจฟัง
ให้พี่พอใจให้น้องพอใจฟัง
ให้น้องพอใจฟัง
พูดดังๆด้วยครับ
โอ้ย
แต่มันมีสมุดเหรอ
ไม่มีหนูจำได้อยู่ไม่รู้ว่าหนูจำได้
จะจำได้ที่ไหนล่ะจำไม่ได้
เอาปู่กับย่าใหม่
ปู่กับย่า
มีกะย่ามีนามีไร่
พูดดังๆครับใหม่ๆครับพูดดังๆด้วยครับ
ย่า ปู่ย่ามี ปู่ย่ามีนามีไร่
ใช่ครับอ่ะพูดดังๆ
ปู่ย่ามีนามีไร่ปู่ย่าใช้น้ำทำไร่ทำนาน้ำฟ้าใสฉ่ำนำมาสู่รู้ค่าย่าปู่รู้เขาในป่าเขามีเงาไม้ไม้ที่ได้น้ำฟ้าไม้ไผ่ไม้ผาย่าเอามาทำอู่ปู่เอามาทำเสา และทำเล้าไก่ ไม่ใช่แค่จะเอาไข่แต่ปู่ย่ามีน้ำใจให้แม่ไก่ใช้อู่ปูใบไผ่ใบพาให้ไก่แจ้ไก่อูและไก่ป่าถ้าพี่ไก่ดีใจ ต่อมา ไก่มีไข่ไข่ไก่เก๋ไก่ไข่ขอมีขาได้ขา ไข่ขอมีตาได้ตาปู่ย่าไม่รีรอก่อเล้าไก่ให้โตโอ้น้ำใจปู่ย่าคือฟ้าฉ่ำน้ำใส คือไร่นาป่าเขาและเงาไม้จำไว้นะไก่แจ้ไก่อูและไก่ป่า
เก่ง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 
ตบมือให้คนเก่งหน่อยขอบคุณครับด้วย
พี่พอใจ ขอบคุณค่าหน่อยเร็วขอบคุณค่าสวย
ขอบคุณค่ะก่อนอ่ะนั่งสวยๆให้พี่ไดมอนด์ป้อนกันแล้ว
ขอบคุณค่าสวย นั่งลงหน่อยเร็วนั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนเร็ว
ไม่ใช่หรอ
นั่งลง นั่งลง
นั่งเลยพี่ไดมอนด์ป้อนแล้ว
นั่งลง
เออ อ่านพี่ไดมอนด์ป้อนน้องลูก
นี่เอา เอานี่เอา เอานี่เอานิ่งนิ่ง
อ่ะนั่งใหม่ลูกนั่งใหม่ค่ะพี่พอใจนั่งนานๆลูกนั่งใหม่สวยๆสิลูก
นั่งไหม
ไม่ยืนกินนะคะลูกนั่งสวยๆลูกนั่งสวยๆ
นั่งลง นั่งลงนี่ นั่งลง เอานิ่งเอานิ่ง
พี่ไดมอนด์ป้อนลูกพี่ไดมอนด์ป้อน
เอานิ่ง
พี่ไดมอนด์ขยับไปใกล้ๆน้องน้องนั่งแล้วลูก เห็นไหมน้องนั่งแล้วไปใกล้ๆน้องเลย
เอานิ่งเอานิ่ง เอานิ่ง
ไปเร็วใกล้ๆน้อง
ไม่กล้า ไม่กล้า ไม่กล้าด้วยไม่กล้า
ไม่น้องขอแล้วน้องขอแล้วนั่นให้ป้อนน้องแล้ว
ลงไป
น้องขอแล้ว
กินไหน
เอา พูด เล่านิทานอีกเรื่องนึงเรื่องอะไร ไม่ใช่โยโย่อีกเรื่องหนึ่ง ฮะ เรื่องอะไรนะ ที่หนูเล่าอะ เรื่องอะไรนะ เอ๊ะ
นิทานนางฟ้าแต่อ่านไม่ได้
จำได้ไหม เออ ฮะ
แต่อ่านไม่ได้ มันอ่านยาก
อ่ะ เล่า อีกเรื่องหนึ่งเรื่องอะไรนะ ฮะ
นิทานใบยิ้ม
เออ
เอาเรื่องได้
อ่ะที่เล่าวันนั้นอะ เล่าให้น้องพอใจฟัง ฮะ เรื่องอะไรนะ อ่านไม่ได้นะ
พี่ไดมอนด์ป้อนน้องเลยลูก
หมดแล้ว เอานี่ เอา
ต้องพูดด้วยไหม
นี่
ครับ
ภะคะวะพระพุทโธภะคะวะ อะระหะ
มา ถอยถอย นั่งลง นั่งลง
ที ทำ
เอานี่
เดียว
เอา
ไม่เอา
เอาขึ้นขี่คอช้างด้วยครับ
ไม่อยาก นี่แหละวิธีที่ไม่อยากขี่
ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ รอชมคลิปของเราในครั้งต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ